สวัสดีครับผมใหญ่กรพัฒน์นะครับผู้กำกับภาพยนตร์เรื่องรอดตายนะครับ ก็วันนี้ เป็นรอบสื่อ ก็อยากจะฝากทุกท่านให้มารับชมภาพยนตร์นี้ด้วยครับ
ครับ
ครับผม
สำหรับเนื้อเรื่องเนื้อหามันเป็นประมาณไหนอะไรไงครับครับ
มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับว่าเด็กผู้ชายคนหนึ่ง ที่ว่าต้องเข้าไปติดเกาะ อยู่ในป่าดงดิบคนเดียวแล้วต้องเจอกับฆาตกรที่ตามล่า บนเกาะนี้ก็ยังมีฆาตกรที่เป็นโรคจิตอยู่แล้ว แล้วก็ต้องใช้ชีวิตรอดอยู่ในเกาะให้ได้ครับ
อย่างความสนุกสนานหรือความน่ากลัวมันอยู่ที่ตรงไหนการไล่ล่า
คือมันต้องลุ้นว่าเด็กคนนี้มันจะรอดไหมหรือมันจะตายเพราะว่าไหนจะฆาตกรไหนจะในเกาะแม่งก็ยังมีพวกสัตว์ร้ายพวกอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องเอาชีวิตรอด กับสิ่งแวดล้อมทั้งหลายแหล่ครับ
รอดยังไงพี่ใหญ่คำว่ารอดหรือคำว่าตายมันยังไงเอ่ย ใครจะรอดหรือ
ใช่ต้องไปดูครับว่าใครจะรอดหรือจะตายในเรื่องนี้ครับ
จากวันเปิดกล้องจนถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างคะความตื่นเต้นของผู้กำกับ
ความตื่นเต้นคือเรื่องนี้เราใช้ location หลักเป็นป่าดงดิบ มันไม่ใช่แค่ป่าเดียวนะฮะทีนี้เราต้องตระเวนถ่ายหลายป่าเลย เพื่อเอามารวมกัน มันก็จะสมบุกสมบันหน่อย ซึ่งว่าน้องเวียเนี่ย
น้องเวีย
เก่งมาก เขาอดทนตัวแค่นี้เขาอดทนแบบลุยกับเราได้หมดทุกที่เลยครับ
แต่การถ่ายทำยังไงครับสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงอันนี้มีครบไหม
มีครับมีสัตว์มีเด็กมี
ลิงเอฟเฟกต์
เราจะไม่มีเพราะเราจะ safe มันจะมีเรื่องการ save อยู่
ครับ นักแสดงครับ
ตัวจิ๋วก่อนไหม
ตัวจิ๋วก่อนไหมครับน้องเบียร์ยังไงบ้างครับเรื่องนี้โลก
ก็รู้สึกสนุกมากเลยครับที่ได้มาแสดงหนังเรื่องนี้ครับ
เป็นไงบ้างตอนถ่ายทำ
ตอนไหนทำ
รู้สึกตื่นเต้นรู้สึก สนุกสนานไปในตัวครับ
บทของหนูเป็นยังไงบ้างครับโหดหรือว่าอะไรหรือว่าเล่นได้แบบโอเคเลยครับการแบบโอ้ยแค่เลยครับ
ก็เล่นได้แบบโอเคเลยครับ ก็มีลำบากบ้างในบางช่วงแต่ก็ผ่านมาได้ครับ
พี่อินดี้ในฉากแบบว่าดุเราไหม หรือว่าใจดีกับเรา
น้องอินดี้ได้ไหม
ยังไงบ้างครับกับพี่อินดี้ครับ
ก็รู้สึกน่ากลัวมากเลยครับ
หมายถึงเรื่องจริงนะไม่ใช่เรื่องเล่น
ในเรื่องเขานะที่บอกเขาไล่ล่า
ในเรื่องหรือตัวจริง
น่าจะเป็นตัวจริงตอบแทนน้องได้เลย
น้องครับ
ยังไง
อ๋อ
อ๋อไม่
หรือว่า
สวัสดีครับ
เอาหนู
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายณัฐพลรัตนพรชื่อเล่นชื่ออโปครับ
โอ้ ยังไงบ้างครับกับเรื่องนี้ครับรอดตายครับลูก
ดีใจสนุกครับ
ครับ
ตื่นเต้นด้วย
ต้องวิ่งไล่ล่าหรืออะไรหนักขนาดไหนครับกับบทบาท
ไม่ต้องผมก็น่าจะไปดูในเรื่องครับ
เพราะว่าเป็นตัว secret
โอเค
ครับ น้องครับ
ค่ะก็ในเรื่องก็ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องนี้ค่ะ ในเรื่องก็เป็นหลานของพี่อินดี้ค่ะ ใช่ก็จะ ก็ต้องไปลุ้นในเรื่องค่ะว่าจะรอดหรือว่าจะตาย
บทของเราเป็นไงหนักกว่าต้องโดนไล่ล่าข้างล่าอะไร
ของหนูจะหนักในส่วนของที่ต้องมีการแบบว่ากระโดดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พาน้องเวียหนีตายไปด้วยกันใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะต้องไปดู
หลังครับน้องครับ
ค่ะ ก็ในเรื่องรับบทเป็นลิสาค่ะ ก็เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกก็ตื่นเต้นมากๆค่ะ แต่ก็ในเรื่องอาจจะไม่ได้ไปบู๊เท่าน้องๆ แต่ว่าก็จะมีแบบซีนแบบว่า เดี๋ยวไปดูในเรื่องก็ได้
ต้องไปลุ้น
ครับ พี่ป๊อปพี่ป๊อปครับไหมมาครับ พี่ป๊อปครับ
ก็
ข้างหน้าเลยครับ
เป็น
หน้าเลย
ภาพยนตร์เรื่องแรกเหมือนกันนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับว่า ฆ่าเนี่ย มันมีฆ่าตายกับฆ่าไม่ตาย ใครจะฆ่าตาย ใครจะฆ่าไม่ตายเป็นเรื่องเราครับ ในหนังเรื่องนี้ครับ
ครับสวัสดีครับผมออฟณัฐพลวันทัศน์ครับ ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็โอ้ได้รับบทเป็นทหารป่าครับอยู่ในป่าแล้วก็ detail เนี่ยเดี๋ยวก็รอชมในโรงภาพยนตร์ดีกว่าเล่าไม่ได้ spoil ซึ่งตัวละครทุกตัวเนี่ย ผมชอบส่วนตัวนะ ผมในฐานะคนดูผมชอบทุกๆตัวละครหมดเลยพี่อินดี้น้องอโป น้องนะครับ แล้วก็น้องจีน่าพี่ป๊อป น้องผู้หญิง ทุกตัวละครอ่ะมันมีปมมีเงื่อนงำหมดเลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเฉลยตอนเนี้ย อรรถรสในการรับชมภาพยนตร์ก็จะลดลง อยากให้ทุกท่านนะครับท่านผู้ชมและก็สื่อมวลชนทุกท่านเนี่ยรับชมในโรงภาพยนตร์เพราะว่าเรื่องนี้บอกเลยว่าพี่ใหญ่ใส่เต็ม max เลยเรื่องความมันเรื่องความดิบเถื่อนแล้วก็ซ่อนเรื่องของ hint ไว้ก่อนนะครับ ตั้งแต่ชื่อเรื่องและรอดตาย และสังเกตเนี่ยก็มีเรื่องของดิจิตอลและก็ slash อะไรเงี้ยฮะก็อยากจะให้ชมในโรงภาพยนตร์นะครับ แล้วก็มีพี่แพทเขียนบทมาด้วยวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรับชมครับ ฝากภาพยนตร์ครับ
พระเอกครับพี่อินดี้ครับ
ครับ
เรายังไงครับ
ใช่ไหมในเรื่อง
ใช่ไหมยังไงครับ
ในเรื่อง
เราจะรอด
ไม่ดีไม่ดีหรอกไม่ดีหรอกไม่ในหมายถึงยังนะครับ หมายถึงว่า ยังไงเมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรนะ
ของ character ของเราเป็นยังไงกับ
อ๋อ character ของผมเหรอจริง ๆ แล้วมันเป็นคือจริง ๆ ตัวผมในเรื่องมันมีแบบหลากหลาย character เหมือนกันนะตั้งแต่ต้นยันจบอ่ะมันจะเปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา มันเป็น character ที่เราไม่ได้ตายตัวมาตั้งแต่แรก มันมีการเปลี่ยนการพัฒนาไปตามสถานการณ์ตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเรื่อง แต่ว่าอย่างที่พี่ใหญ่ที่พี่ออฟบอกคือมันเป็น action ด้วย แล้วมันเป็นแบบ thriller ด้วยอ่ะมันเป็นการไล่ล่าที่มันค่อนข้างที่จะ real มากๆ มันดิบมากๆ อย่างที่บอกเลยคือสัตว์เนี่ยก็เป็นสัตว์จริง ๆ แล้วก็เด็กก็คือน้องน้องเวียเนี่ยคือน้องเขาไม่ได้ใช้ stand-in นะพี่ คือทางกองถ่ายทาง production เนี่ยเขา save น้องก็จริง แต่ว่าก็ให้เครดิตน้องอย่างที่สัมภาษณ์ไปเมื่อกี้ว่าน้องเล่นดี น้องเต็มที่มากอินดี้ทำงานกับเด็กมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่าพอมาเจอเวียเนี่ยเราอ่านบทตอนแรกเรารู้สึกว่าโอ้ยบทนี้ เด็กไม่น่าเล่นได้อะอันนี้ผมพูดตรงเลยว่าเด็กไม่น่าเล่นได้เลยอะเพราะว่ามันต้องเป็น survival มากๆอะตัวเขาต้องเอาตัวรอดให้ได้จากสถานการณ์ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น แต่น้องทำได้ ซึ่งเราก็แบบเราก็ให้เครดิตน้องมากๆใครถามอินดี้ว่าเรื่องนี้อยากชมใครก็คืออินดี้ก็บอกว่าอยากชมเวียครับ
อย่างบทของที่มันหนักไหมกับการที่ต้องแบบมากเลย
ของอินดี้อ่ะมันหนักเป็นบางสถานการณ์เป็นบางช่วงแต่อินดี้บอกไม่ได้เพราะบอกถ้าบอกปุ๊บเนี่ยมัน spoil เลยใช่แต่ว่าอย่างที่บอกคือทุกฉากที่เล่นกับเวียเนี่ยหรือว่าเล่นกับจีน่าเนี่ยคือเราจะอยู่กันในป่าดงดิบแบบที่พี่ใหญ่บอกเลยอ่ะคือ location ก็คือเป็นป่าจริง ๆ เป็นทะเล เป็นเรือเป็นอะไรอย่างเงี้ยคือเราถ่าย on lo จริงๆ เพราะฉะนั้นคือความแบบความสมจริงมันจะ100%อยู่แล้วครับ
คือต้องมาดูเลยเนาะ
อยากให้ดูเลยครับ
ครับ ฝาก ให้พี่ใหญ่ครับฝากนะครับ
ครับก็ฝากภาพยนตร์เรื่องรอดตายด้วยนะครับ 19 กุมภาพันธ์นี้ครับก็เป็นทางเลือกใหม่ของภาพยนตร์ไทยนะครับลองเข้าไปดูกันว่า ภาพยนตร์เรื่องนี้มันจะเป็นยังไง ใครจะรอดใครจะตาย แล้วก็เอาใจช่วยน้องครับว่าเขาจะรอดไหมครับผม
กับรอดตายเนาะ
ใช่ครับรอดตายครับ
โอเคครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ